Seria Yeah. I <laughs> do えっ <Goodbye. S 2> I will be for three weeks.

อินซูนิงมิสเตอร์ไพศาลกาแขกดิพติเตอร์เรคเตอร์ของเจ้าหลงแอดมิเนสทรีชั่นมิสเตอร์สยามดุ๊กยิ่งดิพติเตอร์เรคเตอร์ของคณิตแอดมิเนสทรีชั่นมิสคุณตีไพเร็งโค้ชดิพติเตอร์เรคเตอร์ของวัชรแอดมิเนสทรีชั่นมิสซิสรัตนภัทรีหลงดิพติเดเรคเตอร์ของบัณฑิตแอดมิเนสทรีชั่นมิสซิสนารีรัตน์สุจัติรง ศาสตร์เนี่ยนะคะถือว่าเป็นนะคะสัญลักษณ์ของโรงเรียน Gracias. No. And now we will have the representative of the student, Mr. Nawaka John in order to give the welcome speech to the NDA delegation. Good morning, everyone. My name is Dr. John on behalf of all the students at Bird Down Country, I am very really happy to welcome a special guest, a teacher and student from North Pole, and performing arts academy, the United States, the Thailand, to our school. We are so excited to have you here. This exchange program is a great opportunity for us to learn from each other. We can share our culture, our language, our daily life, and more. We hope you enjoy your time here, make some friends, and try something new and if you have any questions in mind, please feel free to ask us. Talk to us. We are happy to help you. Once again, welcome to our school. We are so glad that you're here. Thank you. Thank you so much and please come your hand again. In. ูที่จะเสียในที่ราชการได้มอเมบเกียรติบัตรนะคะให้กับครอบครัวนะะคที่รับดูแลทางนี้ค่ะขอบคุณค่ะ เพื department, ok ่อนุตสารมิสเตอร์สุขสัชมช e ่อีพร o อมไท e และ e ทคโดทชันาหาใจว่า้อมไ o ยและเพื่อนอุตส t มมสุิสสุภละก้าแข่ง from Thailand department Ms. ประวัติสีอกอาด from h a i l a n d e department นิจิวัชรีอุดมนิดาลน from m a t h e m a i c s department and m ิสิสพ t ษเทศพัสุข from science department ถาแล้วครบโดที่ร้านถือว่าทในครั้งนี้ ค่ะและช่วงต่อจากนี้นะคะก็จะเป็นช่วงโอกาสที่นักเรียนรอคอยนะคะว่าคณะทูและนักเรียนจากเอ็นทเอทั้ง75นะคะที่มานะคะชื่ออะไรบ้างคะเพะฉนั้นต้องขอให้ท่านคณะได้แนะนาตัวนะคะเพราะฉะนั้นที่เราต่อจากนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ here Fine on teacher staff. Kawadi Kwan PwJ. Hong Tekong Jack. It's so amazing to be back. It's great to see all of you. We are very excited to be here today. All of the others in the digital south. วันเช่นนี้วันเช่นนี้โรสโรสนะคะโรสเราทำทุกโปรเจกเมื่อกี้เมื่อกี้น้องชื่ออะไรนั่นเองแอนด์พีเราทำเพลงคอลัมน์มาเรียนของนะคะสวัสดีค่ะแอนด์ ออน okay. นี้ค่ะโอเคเมื่อกี้ดำนะครับจะได้ทักทายผู้นะครับท,ที่เม่อะไรนี่นะโรสออนนี้ค่ะ เปนี่ห้ออะไนะอะไรนะคะโลแกนโลแกนคุณผู้บริหารผู้บริหารใสใจห้ถูกนะอะไรคนสุดท้ายนะคะอล้วคนสุดท้ายชื่ออะไรนะทีเช Teacher, อร์นะคะทีเชอร์ หลังจากนี้ก็จะได้เจอเขานะครับในไฮโเรพีแล้วก็ในห้องเรียน,นนะะรับว่านกักเรียนาได้เช็โอกาสในการสื่อสารภาษาอังกฤษแล้วก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมกับเพื่อนๆจากประเทศสหรัฐอ,อเมริกานะครับดูสินะันะเกเรียนแล้วรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับนะกักเรียนอยากให้เรียนใช้โอกาสนี้ให้เป็นที่มากที่สุดนะคระับและช่วงตอนนี้นะคะรขออนุญาตนะคะได้รับสิทธ Okay uh, everyone this is the group photo presentation okay. 咱们跑步锻炼，好嘞，加油！